Alvarez, report number eight. I've spotted.
God damn it, don't leave me. Please come in.
สถานที่ที่ดูคุ้นเคย สถานที่ที่ดูคุ้นตา Oh my god อืม หนึ่ง สอง ดอก จุกๆไปเลยไหมล่ะ <laughs> สวัสดีกันทุกคน อยู่กับเกม Green Hell อีกแล้วนะ แต่ part นี้เรามากับนี่เลย น้องจระเข้ ตัวใหญ่ สีดำทะมึน อืม part นี้เราจะสร้างที่อยู่ดีไหมนะ แถวนี้ ไม่เท่าไหร่นะ แมปมันดูไกลอ่ะ อืม ไป ซุปกระดูกก็น่ากิน อาหารก็เยอะแยะ โอ้ตายชีวิต ชีวิตที่โดนกบเยอะแยะมากมายเดินผ่าน อ้าย อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน เราเหมือนเจอเป็นโอเอซิส ไม่ใช่สิ เขาเรียกอะไรนะ เกาะน้ำกลางบึง เออ ถ้าเราว่ายน้ำมันจะยังหนักอยู่ไหมนะ น่าจะหนักนะ เออ ลองเอาวางของวางบางอย่างก่อนละกัน ไอ้กินกินไป อู้แต่ก็ยังหนักอยู่ดี เดี๋ยวค่อยมาหยิบ เอ่อ กระดูกนี่แหละ ที่หนักอึ้ง อืม ไปกันเถอะ เนื้อเคเมน อู้หยิบปุ๊บหนักเลย หนักเกินชีวิต ไป ไปตรงกลางนั้นดีกว่า ดูน่าสนใจ ไปสิ ไปสิ แถวนี้ก็สัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน อืม มีอาหาร สบายแล้ว ไม่ต้องห่วง เดินทางไปดูซิว่าจะมีอะไรอยู่ที่เกาะกลางบ้าง โอ้ บทสนทนาใหม่เริ่มขึ้นแล้ว ผมเจอเคเมน
Okay, Mia. I, uh, I have something to tell you, but don't freak out,
เคอะ
okay?
เคอะ รู้จักเคไหม
Why would I freak out?
I, um, well, I might have come across a caiman.
What? Jake, ¿estás bien? ¿Te ha hecho daño?
I told you not to freak out. I'm talking to you, right?
<laughs>
It means that I'm fine.
ฉันสบายดีนะจ๊ะ
What about the caiman?
ผมฆ่ามัน
I killed it.
ผมเก่งมาก ผมไม่ อยากจะโม้
How am I supposed to stay calm when you are charging at caimans?
โอเวอร์ ฮึ
But I killed it.
Sure,
อย่ามาหัวคาโจมตี
but it could have just as easily killed you.
That's true, but I killed the caiman by myself.
นี่เป็นไง เลิศปะล่ะ โคตรจะเก่ง
You're not letting this go, huh? Congratulations! You are the king of the jungle.
ใช่แล้ว ผมนี่แหละ
Ah, this is exactly what I wanted to hear. Over and out.
โอเค คุยเสร็จแล้ว เรียบร้อย เจออะไรมากมายก็ไม่รู้ อันนี้เครื่องบินไปทางนี้เหรอ เอ็น ดับเบิลยู เอส อี ไปทางขวาไปทาง East เหรอ โอเค นี่ก็เป็นเบาะแสนะ จริงๆเราน่าอยู่ตรงนี้มากเลยอะ ตรงนี้มันอยู่ อยู่ตรงนี้อะ น่าจะเป็นตรงนี้ ใช่แล้ว ไหนอ่านเรื่องราวสิ เปิดไปหน้าถัดไป ต้ม อืม มีอาป่วย ฉันต้องการคำตอบ ค่ายร้าง อืม สำรวจแผนที่ส่วนที่ไม่ ก็คือสำรวจที่นี่สินะ แล้วก็ไปหาความช่วยเหลือ โอเค เราได้เจอกับเบ็ดตกปลาฟรีๆนะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยมีเบ็ดตกปลาก็มาเอาได้ที่นี่นะ เอ๊ เบ็ดตกปลา อย่าลืมเก็บด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่เกิดเป็นสิ่งใหม่นะ เอาไปดีไหม ไม่ต้องหรอก เพราะว่าอาหารเราเกิน เกินพออ่ะ ฉันเป็นนางพยาบาล กับดักตกปลามาแล้วเห็นไหม ถุงถั่วและยา โคตรจะเต็มแน่น อ่ะเซฟไปก่อน บดึง เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจต่อเลยแล้วกันนะ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ก็ทิ้งๆมันไปก่อนแล้วกัน เช่น นี่เลย นี่ทิ้งเสียแล้ว ไป เดี๋ยวไปสำรวจรอบๆกัน Let's go เดี๋ยวค่อยกลับมานอนตรงนี้นะ แต่เราสำรวจรอบๆตรงนี้ก่อนว่า มันมีอะไรอีกไหม Yo yo what's up เดินไปเดินมา ก็เจอนกเต็มพื้นไปหมดเลย จะมีเสืออีกไหมนะ อือ ถั่ว ที่นี่จะมีแผนที่ให้เราไหมนะ <chuckles> น่าจะไม่นะ เอ๊ย มันมีทางขึ้นสูงแปลกๆแฮะ ลองขึ้นไปสิ ไปไหนเนี่ย โอ้ ขึ้นไปไหนก็ไม่รู้นะอันนี้ ไปเรื่อยๆเลยล่ะ ว้าว อู้ ทะลุ แล้วก็ปีนขึ้นไปได้ด้วย ไป ไปเลย โหนไปเลย มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปได้อีก แล้วก็มีเหมือนที่หลบฝนเหรอ ถ้ำนี้ทำอะไรไม่ได้ โอเค อยู่ใน ใน ในไหนของแมปเราก็ไม่รู้อะ ดูสิ สามเอ็ด ยี่สิบห้า สามเอ็ด สามเอ็ด อยู่แถวนี้แล้วดิ ยี่สิบห้า นี่ อ่ะ ไปไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปให้สุด โอ้ นั่นคนป่าใช่ปะ <chuckles> เขากำลังยืนทำอะไรอยู่อะ อืม แหม ดักกันหลายทางเลยทีเดียวนะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย สามเอ็ด ยี่สิบห้า อืม เป็นที่แปลกๆนะ กล้วยกล้วยกินสักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเดินสำรวจกันต่อ โอ้ ชิดในหน่อย ชิดใน ฉันมาทำอะไรที่นี่ เหมือนจะกลับมาแมปเดิมปะ ถ้าจำไม่ผิด ดูสิ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า เอ๊ะ ไม่ใช่นะ มันดูลึกอะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ทางนี้ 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 แล้วก็ยี่สิบห้า อยู่ตรงนี้ โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ค้นหาความจริง วิ่งตรงไปนะทุกคน โอ้ เหมือนมันจะลงไปข้างล่างได้เลยอะ ใช่ปะ ว่าแต่ลงทางไหน ทางนี้หรือเปล่า นี่ๆ เหมือนจะเป็นทางลง เออ ไปไป มันดูเป็นเส้นทางที่คุ้นๆยังไงชอบกลนั้นเนี่ย ไปไปไป ใกล้ค่ำแล้ว มืดมิดสนิทใจซะเหลือเกิน อืม เสียงเสือเหรอ เสียงอะไรอะ โอ้ อย่าบอกนะ เฮ้ย เราเจอที่ใหม่ปะเนี่ย หาวิธีลงไปที่ปล่องหินปูน แสดงว่าทางเนี้ยลงไม่ได้ ปล่องหินปูน เอ้ย ทางนี้ลงไม่ได้ อ๋อ ลงได้นี่ อุปกรณ์ปีนเขา เราต้องไปตามล่าหาอุปกรณ์ปีนเขาสินะ เค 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 ถ้าทางนี้ไปไม่ได้เราต้องไปหาทางอ้อมลง อาจจะเป็นทางขวานู้นก็เป็นได้ เดินเดินให้ทั่วๆก่อนแล้วกันโน่ เผื่อจะเจอ ทางนี้ลงได้ไหมจ๊ะ อืม โอ้ เหมือนจะมาเจอแคมป์ โอ้ ผมเจอลานบิน
Mia, you won't believe this. I just found an airstrip.
Oh, fantastic. Well, what are you waiting for? Radio for help.
Right, I'm on it.
เออ เดี๋ยวไปสำรวจเลย มา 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 เจอเข้ากับวิทยุ ใช้เลยไหม หรือยังไม่ใช้ อาจจะยังก่อนนะ เราต้องสำรวจให้ดีก่อน นั่นชะมดปะ ตัวชะมด ชะม้อย อืม ของกินเรามีเรายังไม่ใช้ดีกว่า โอ้ มีให้เซฟด้วยแฮะ บันทึกเกม ของกินเยอะมาก ไม่ต้องหาอะไรกินละ โอเค ของเราเต็มมาก เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน อะไรไม่ได้ใช้นะ ประมาณนี้ได้ แล้วก็มันบอกให้ทำอะไรนะ ขอความช่วยเหลือ จากลานวิทยุ ปึ้ง
Huh. No signal.
ซ่อมสัญญาณ ซ่อมสัญญาณ ซ่อมสัญญาณตามสายเหลืองไปสินะ อู้อูอู้อู้อูตรงนี้เหรอ ซ่อมตรงไหนอ่ะ เสาเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ อ๋อ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ฉันก็นึกว่าอะไร โอเค
All right, that should do it.
เสาเสร็จแล้ว เสาเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ โอเค
Hello, can anyone hear me? I need help.
อุ๊ย นั่นไงกุญแจ
Anyone, come in, please.
ไม่มีใครได้ยิน เราเลย
I need help. Anyone, come in, please.
ไม่มีใครตอบเอ้า
Fucking hell!
Copy. This is Manaus Control Tower.
เอ้า
Over.
มีคนได้ยินเราแล้ว
<laughs> You can hear me. You can really hear me? I need help.
Affirmative. Keep calm now. I can hear you. You're going to be all right.
<laughs> เป็น สำเนียงอินเดียด้วยนะ
Please give us your name and position. Over.
This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly.
Copy. That Jake Higgins?
เอ้าอีกแล้วเหรอ
Again? <sighs> Okay. I know where you are. Please hold. Over. Okay. Are you alone? Over.
There's a girl with me, Mia.
อ่า
Copy. Is there a man with you? Over.
อืม ไม่มีใครแถวนี้
No, there's nobody else here. Are you still there? What do I do?
อ่าให้ผมทำไง
Copy. Just stay where you are. Over.
Will someone fly over? How long shall I wait?
Keep calm and stay put. Help is on the way.
ชอบสำเนียงอินเดีย นะ
Over and out.
<laughs>
Hey, hey, you asked if I was alone. What did you mean?
เออ หมายความว่าไง อ้าว
Answer, please. I beg you. Please, please answer me. I don't know what's going on. Fuck, fuck, fuck.
เออ เออเออ
What was that?
เลิศเลยล่ะ แหม กุญแจอยู่นี่นี่เอง
Mia, help is on the way. <laughs> At last. That was a strange conversation, though. They asked me if there was a man here. Any idea what all that was about?
I'm just glad you're safe now.
อื ม
Right, and since I know how to get out of here, now I need to find you.
Just come home.
อ้าว เอาล่ะ just come home เลยนะ มีอาใบ้แล้ว
What? What are you talking about?
อะไรของคุณ
Just go home and don't worry about me. Only thing you will find here is disappointment. You don't need me anymore, Jake. It's time for me to go.
อ่า มีอา ไปซะแล้ว
Stay where you are and wait for help.
No, no, Mia, talk to me. Where are you?
คุณอยู่ไหน
Mia, please say something. I can't just abandon you. Mia, say something. Please.
มีอา
Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Please.
เศร้านะเรื่องนี้
God damn it, say something!
โอเค ตามหามีอา เราเจอกุญแจด้วย รอความช่วยเหลือที่ลานบิน แล้วก็ตามหามีอา หาวิธีลงไปปล่องหินปูนด้วย โอเค ปลดล็อก ตอบหน่อย
Mia, come in, please.
ตอบ หน่อย
Mia, come in, please.
มีอาไม่ตอบละ อ่ะ เปิดกุญแจเข้าไป อุปกรณ์ปีนเขาเจอแล้ว เลิศเลยล่ะ อืม มีที่ว่ายน้ำด้วยนะ
Is all this?
แผนที่
A map? Yes!
นี่ขามาก็คือมี ฮิกกินเจ สมิธเอ สมิธพี โซเบที อาวาเรส อันนี้คือเราได้ข่าวเขาตายไปหลายคนแล้วนะ น่าจะแปลว่าตอนนี้เหลือเราคนเดียวแล้วล่ะ เหลือเราคนเดียวอยู่ที่นี่ จดหมาย ไอ้ สัตว์ไม่รู้จัก ได้รับแค่ตัวอย่างพืช อืม ทำงานไม่เป็นระบบ คือการทำงานโดน โดนหาว่าทำงานผิดพลาดด้วยนะเนี่ย น่าสงสาร ชีสกระป๋องกระป๋อง อืม เลิศเลยล่ะ เครื่องบันทึก เสียง
Alvarez, report
อัลวาเรส
complete. I've spotted a fire northwest from the Delta camp.
ไฟทางตะวันตกเฉียงเหนือของค่าย เดลต้า
So far, I've determined that there are around six people on the island.
อ่า
At least one is a child, so I'm guessing these are refugees from the city. I watched them all day. It looks like they're unaware of our presence.
อู้
For now, the group doesn't pose any threat to the mission. I suppose they feel safe on the island and are likely to stay there.
โอเค
I don't think they have any useful information, so I'm not
อ่ะไป ไปปีนเขาดูแล้วกัน จะได้รู้ไปเลยนะ ว่ามีอะไร Let's go ไปกันค่ะทุกคน เอ๊ะ เราเราควรนอนก่อนนะ นอนสักหน่อยก่อนก็ได้ เออ จะได้แบบมีแรงเต็มที่ ขาดน้ำ ขาดน้ำนิดหน่อย ไม่เป็นไร เอาเช้าหน่อยแล้วกัน จะได้ทำงานยาวๆไป ไป ลุยกันต่อ กิน กิน เดี๋ยวจะเสียซะก่อน อืม น้ำ เออ ดื่มเข้าไป โอเค สดชื่น
God damn it, don't leave me.
มีอาไม่รับสายเลยอะ น่าสงสาร เนาะ
Please come in.
อู้
Mia, are you there? I will keep looking for you anyway.
โอเค ไม่ว่ายังไงก็จะตามหา ก็คือไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องคุยแล้วล่ะ เพราะเรารู้แล้วว่า วี อาร์ ไม่ได้อยู่กับเรา จากเหตุการณ์ที่เราได้ประสบพบเจอมานะ เราน่าจะเป็นบ้าไปคนเดียว <chuckles> ทรงๆ ไป ลงไปกันเถอะ ไปพบเจอเรื่องจริงกัน ต่อไป ดิ้ว โอเค ลงมาแล้ว ข้างล่าง ข้างล่างนี่มีถังออกซิเจน อุปกรณ์ดำน้ำ เราน่าจะต้องตามสายสีเหลืองไปนะ ไป ไปกันเลย ว่ายตามนี่แหละ สายไป อุ้ย ตาลาย ตาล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 าย สายหมดแล้ว ไปไหนต่อ โอ้ มี มี มีอยู่ มีอยู่ นี่ วาย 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 ไปตรงไหนเนี่ย ไม่รู้จะไปสู่ตรงไหน ตำแหน่งใหม่ เรามาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้แฮะ ขึ้นมาตำแหน่งใหม่แล้ว แต่ไม่รู้มีในแมปไหม อุ๊ย นี่ไงอีกแผนที่หนึ่ง อันนี้เราดำน้ำข้ามมาใช่ไหม ไหนดูซิ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบห้า โอเค แล้วก็ให้ไปที่ เอ เหรอ สำรวจก่อนนะ สำรวจกันนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ข้างล่างไม่มีอะไร น่าจะต้องเป็นฟากนู้นแล้วล่ะ เดี๋ยวเดินตามทางไปแล้วกันนะทุกคน เอ๊ะ เหมือนเป็นเส้นทางเดินไปไหนบางที่ ตามลงไปเลยแล้วกันนะ นี่ไง เป็นทางเดินลง โอ้ ว้าว ลึกมาก ตำแหน่งใหม่ ตรงนี้เหรอ? อึ๊บ อ่ะ ลงไปอีก ลงไปให้ลึกสุดๆไปเลย ดูซิมันจะไปจบที่ตรงไหน โอ้ เป็นถ้ำใต้น้ำเลยนะเนี่ย ลึกสุดๆ มาโผล่ที่ไหนเอ่ย พิกัด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เดี๋ยวเดิน เดินตามน้ำไปก่อนแล้วกันนะ อ๋อ กงกลางนึกว่าเผ่าอะไร ไม่ใช่บึงเดิมใช่ไหมเนี่ย เหมือนไม่ใช่ แต่เป็นที่ใหม่เลยนะทุกคน โอเค หยิบก่อน เถานี้เผื่อได้ใช้อีก เก็บไว้ มีแววเจอเข้มากเลยนะ ลุ้นลุ้น โอ้ เก็บเห็ดฟ้า เก็บเห็ดฟ้า ได้ใช้แน่นอน งั้นเดี๋ยวเราไปตามทางนี้เลยดีไหมนะ มันเหมือนจะเป็นตรงนี้อะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบ เรามาถูกทิศแล้วหรือยังนะ ตามหามีอา บนแผนที่มันต้องเป็นเนี่ย โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ แสดงว่าเราต้องไปสามเอ็ด ยี่สิบหก สามเอ็ด ยี่สิบหก งั้นเหรอ ก็ต้องลงเซาสินะ สามเอ็ด แล้วก็ไปฝั่งนี้ โอเค สามเอ็ด ยี่สิบหก ถูกทางไหมไม่รู้นะ แต่ลองไปดูก่อน ตามพิกัดไป ตามพิกัดไป มด มด ต้องระวังมดด้วย สามเอ็ดถูกแล้ว แล้วยี่สิบหกล่ะ หรือจริงๆแล้วเรากำลังหลงทาง สามเอ็ดต้องเป็นทางนี้ดิ เหนือ สามเอ็ดมันคือข้างบนใช่ไหม ขึ้นเหนือแล้วก็ยี่สิบหก โอเคทุกคน จากการไปทบทวนแล้วลงมาเราน่าจะต้องไปขวานะ เพราะว่าเรางงๆกับการดูพิกัดนิดนึง แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่ พอลงมาจากที่เดิม สมมุติเราลงมาทางนี้ปุ๊บ ให้เราไปขวาแบบสุดหัวใจเลยนะ เนี่ย ลงมาจากนี้แล้วก็ไปขวาเลย ยาวไปแบบยาวสุดๆไปเลย เพราะว่ามันต้องเป็นสามเอ็ดยี่สิบหกใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันดูเป็นทางเดินไปได้มากกว่า ดีกว่าไปว่ายน้ำอยู่นะ อืม ไป Let's go เดี๋ยวตัดภาพไปให้เลยแล้วกันนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องว่ายน้ำนานอยู่
One hour later.
ยี่สิบหก นี่ไง ยี่สิบหกแล้ว นี่มีปลากระเบน แกจะรอจ้วงฉันใช่ไหม หือมีปะ เหมือนจะเป็นตรงนี้เลย นี่เจอแล้ว ยี่สิบหก สามเอ็ด แต่ว่าอะไรนะเนี่ย ปืนตะขอเกี่ยวเรามีแล้วนี่ แล้วปืนตะขอเกี่ยวเราหายไปเหรอ โห อัปเดตใหม่ บ้าเอ้ย อุปกรณ์พวกนี้มันมาจากไหนนะ ตามหามีอา ตรวจสอบลานบิน ต้องใช้ปืนตะขอเกี่ยว โอ้ โอเค แล้วปืนตะขอเกี่ยวก่อนหน้านี้หายไปไหน ไม่เข้าใจ โอเคค่ะ คุณผู้ชม งั้น part นี้เราฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไว้ไปหาปืนตะขอเกี่ยวกันต่อเด้อ บ๊ายบาย